เอามา
นี่ถ่ายคลิปเบื้องหลังนะครับ FC ครับ
2 1เริ่มครับ
อ้าว
สวัสดีครับพี่น้องแมวล่าแมวล่าแมวล่า
มาแล้วมาแล้ว
พ่อกันพี่น้องครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย
มา
ลุงตู่ยกนินรายงานตัวครับพี่น้องกำลังใจคนละหนึ่งแช่หนึ่งเชียร์ผู้ใดมาเนี่ยอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
จุกพระแมวผมประโอนคุณมุกกะเลียแซมไซครับผม
บ่ได้ยินโดนแล้วบ่ได้ยินโดนแล้ว
วันนี้คนเล่นช้างเพชรบ้านแพงมาแล้วครับ สวัสดีครับผม
มาแล้วตีพอมึง
มาแล้วแม่มือ
จุกกะ
ไอ้นั่นห้องคอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนางเอกสาวสกปรกเป็นบึงพุกลุกเป็นบึงกุยจ้า
สวัสดีค่ะน้องเชอรี่พัฒนาเพชรบ้านแพงจ้า สวัสดีค่ะ ปันปันจริยาเพชรบ้านแพงจ้า
สวัสดีค่ะหนูเนาะ
เอา
เนี่ย
หนูยังมาตัวใหญ่
หนูยัง
หนูผูกค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับยังจำกันได้บ่เนาะจำกันได้บ่เนาะเสียงพระเอกรูปหล่อคนเก่ามาบอกให้พี่น้องได้ฟังกัน
เพื่อนแล้ว
กับผมน้องแม็กกี้สวัสดีจ้า นี่ละน้องหลามูเขาจะไปว่ารุ่นมูป่ะ
โอ้พ่อกันโดนเปิดรายการมา2 นาทีขอบคุณพี่น้อง 2,600 คน
ว้าวขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
แม่ครับมื้อนี้ครับมาตามสัญญามาตามนัดหมายหลังจากที่พ่อได้พ่อกันโดนน้อยอาจารย์แม็กกี้
แม่
สำบีได้สำบีได้
สบายดีครับผม
พี่น้องที่บ้านสำบายดีบ่เนาะ
ผมก็สบายอยู่ก็แต่ว่าหาคนขนาดคนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลก็ยังเบิ่งอยู่
เออแม่นแม่นอันนี้
เพิ่นว่าทางนั้นฉันป่วยถือว่าเมืองมันนั่นมันเมืองบ่เมืองดอกว่าดีเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับดีใจครับดีใจหลังจากที่นะครับห่างหายกันไปโดนเนาะ
เอาผู้ใดมาดื้อใส่นี่
ฮะ
โอ้ย
เอ้า
ที่บอดหน่อยไม่ได้ใส่
มือคีย์บอร์ดหน่อย
ดาราน้อยเนี่ยป้า
คีย์บอร์ดหน่อยได้นี่ ระวังได้ยาง
เพิ่มแป๊บเดียวสิเป็นสาวแล้ว
ยางมุดเลย
โอ้
ทักทายแฟนคลับหน่อยลูก
เออ
สวัสดีจ้า ฮะ จวดจ้าดฟาดบึ้ม พาน่าจะแม่
เอาขึ้นเล่นเข้ากันดีแท้
เข้าเดียวสิเป็นสาวแล้วดาราไง
เออ
ฝากเพจน้องลำเพลินด้วยคนติดตามจะเป็นหมื่นแล้วน้องลำเพลินแฟนเพจ
ป๊า ด ครับ
สุดยอด
โอ้ย
สุดยอด
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเนาะ
ครับ แล้วผู้ใหญ่ในวันหน้าคือ
ครับ
ยาบ้า
บอแมน
เอาบอก
มันว่าเขากันเลย
เอาขอโทษลืมบ่ได้ซ่อม
เออ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ถ้าเด็กสูบยาบ้าไม่มีหรอกวันหน้ามีแต่ผ้าบางสกุล
ว้า
จังสั่นแน่
เอาอีกเอาอีกเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ถ้าเด็กติดยาบ้าไม่เห็นหรอกวันหน้าเห็นแต่เมรุเผาศพ
แมนบอก
แมน
บอแมนมันมีอีกอันนึง
นี่ยังสนะ
ลูกแพรกับยายแหลม
เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
เอามา
นั่ง
ผู้ใหญ่ในวันหน้าก็คือผีในอนาคต
รอเข้าฉาก ตามสคริปต์ครับ
นั่นเด็กผีนะนะคนบ้านในบ้านมูตัวนี้
แม่
เอาขอบคุณพี่น้อง 3,700 คนที่รับชมสดๆในตอนนี้
ว้า ว
โอ้โห
ครับ
โอ้โห
บอกพ่อกระโดดปักมุดไว้ให้แล้วครับปักมุดไว้ให้แล้ว
ครับ
เอา ไม่อย่างเดียว เอาคือบอกคือบนตามนัดหมายกัน
เดี๋ยว เออ
เดี๋ยวคือส่วนลวดแผ่มาหลังมากกับมาซ่าก็มู
เขานัดหมาย เอ้ย
ถ้าจะไหน
ว่าเขาเปิดรายการตั้งแต่2 ทุ่มพาผู้เดียวนี่ละ3 ทุ่มนี่
เออนั่นนั่นนั่น
เอาไปทั่วที่ทั่ว
บัง
โอ้
แดนเลย
ย มันผิดทาง
โอ้ยเปล่า
บังไฟมันได้จากวิวันนี้คือมัน จะบ่ายไม่กับพิษแล้ว
ได้จากนี้สิมีตัวย่างไปหอดหันกับผลบึ้มบึ้มมา
ไปหาสแตกอีหยังบ่นี่เบิดมือเบิดเว้น
เอา
หัวจุดบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง
ไปเสียค่าน้ำมัน
ฮะ
เงินมันไหลเนาะ
โอ้เงิน
เงินไหล
ธรรมดา
มันไหล
ไปเสียค่าน้ำมัน
คนมีรถเนาะธรรมดา
อยู่ ซื่อๆมันก็เป็นอายุเดี๋ยวว่า อันนี้ไม่ยัง
เดี๋ยวเก้าอี้ดีๆมีกับพ่อถือโอ้
เก้าอี้อยู่ใสจะเสียว่าเก้าอี้
ย ไอ้ว่าหยังสันน่ะ
แปดอี้
ที่หยังสัน
เอ้าคันเก้าอี้มันติดเต็มอันนี้แปดอี้นี่ หัวไอ้นี่แม่ล่ะ
เดี๋ยวสิหัวให้
แค่ออกมาเลย
หน่อยแท้
แค่ออกมาเลยมู
เอามาเลยตีลูกแพ้
ไหว ไม่ได้ไม่น้องมันนั่งอยู่
เหมือนบ่ท่านได้หูอยู่เลยว่าทรัพย์สินเพิ่นสูญหายอหย่างแน่พี่น้องครับเพิ่นบ่ทันได้เบิ่งคลิปดอกเพิ่นมาฮอดเพิ่นอาบน้ำเลย เอาบ่ยังไรครับก่อนสิพบกับศิลปินได้ยินข่าวว่า หูอุ้ย
ยัง
ยับเข้ามาหู
แม่นบ่ บ่
เจ้ามีบ่ท่านได้หูกันว่าเจ้าบ่ท่านได้หูกันบ่
บ่เลี้ยว
บ่
เออ สมภารเนาะ
โอ้ย
เอามกที่บ่แตกบ่
ฮะ เอาคือว่าจังซั่น คือว่าจังซั่น
จักเลี้ยว
มื้อนี้เล่ามาฮอด นั่งอยู่ข้างๆนี่ละ
มาแล้วบ่
เออ มาตอบคำถามมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเป็นแบบใดแบบ
มาแล้วผมก็บ่เห็นครับ
โอ้
เห็นจังได๋บ่มืดตาหรอก
เอายายแหลมเอาสิก่อนสิพบกับศิลปินรับเชิญโบยังไหลมันเดึกแล้วมันเดึกแล้ว
บอกกับยายแหลม
โอ้ยบ่พอดอกข่อยว่าอย่าพ่อข่อยถ่าเจ้าตั้งแต่2 ทุ่มรายการกันดึกเต็มเอ็นเอ็นยายแหลมมาไหม
เอาเว้าดี
บ่ทันได้เกิด
ซุบซิบกันอีหยังอีหยังหายเอา เอาก็ดีได้ล่ะ
เออจะไปถามกันเอารายการเอ้าโบยังไงครับพี่น้องครับฟังจากสี่หาเพลงก่อนที่พบกับไอ้ลูกแพร
บ่
เออ
ให้ผู้ใดว่าก่อนล่ะบัดนี้
ให้ผู้ใดว่าก่อน
เอาแต่ในทีมงานเฮานี่แหม่ปันปันนี่เด้หลังจากที่พาไปบุกนี่เด้
โอ้ย
เออ
ของดีๆไว้แต่ขายลูกหมูเปียง
เอาคือว่าจังซั่น
ให้หนูร้องก่อนหมู่
เออ จังซั่น
โอ้
เจมให้ร้องเดี๋ยวคน 1,200 จังร้อง
5,000 คนแล้ว
ขายอันจังซี่ไปแล้วของเน่าๆเนี่ย
โอ้จำได้อยู่แม่กี้แมวล่าคลิปสุดท้ายเป็นว่าเพิ่นจบเอาบ่ได้ร้องเพลงเป็นว่า
แม่นครับ
ไอ้คุณแผนมามานี่ก่อน
คุณเพชรมาว่าบ่ต้องดอกมันร้องดอกเสียงคือจังหยังนี่พะนะว่าแต่ใจคอยขาร้องรถหมู่ปุ่นน่ะเป็นนอนนางเหงานอนอยู่เต็มเปปุ่น
เดี๋ยวมีคนมาเข้าฝันข่อย
เห็นว่าเสียงมันเขาห้องใส่วงแตกมา
คนเมืองจาก5,300คนชมในนั่ง
เดี๋ยว
ก่อนพบกับไอ้ลูกแพรสออกมานี่ทันโตร้องคนลดลงตัวสิรับผิดชอบบ่
โอ้ยเพิ่นกระถามว่าหนูเบิ่นเบิ่นก่อนสิเขารายการเพิ่นกระทักมาร้องเพลงให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ติ๊บเพิ่นว่า
โอ้โอ้แม่บ้านไม่โอ้ปาดไอ้ขอโทษอีหลีปาดพี่น้องครับแม่บ้านไม่
ว่าด้วยครับเป็นนางเอกได้นี่
ผู้คนดังในโลกโซเชียลตัวเนี้ย แม่บ้านไม่แม่บ้านไม่
ให้ร้องจ้าข้ามขอบ่จบอะไรเอาก้อนหมูขอก้อนหมู
โอ้ใส่ซิปเป็นนางเอกแม่บ้านนั่นบ่
ก็เลยว่าใส่ที่ดอกการหนูอยากร้องก้อนหมู
ปุ๊กลูกโตโตที่เราบอกลูกพอ
สิเราเพลงหยัง
เพลงหยังก็ได้ค่ะ
เอาเพลงเร็วเนาะเอาเพลงเร็วเอาเพลงเร็วแล้วกับปันปันกับเชอรี่เด้อ
ร้องงูเข่าฝัน
เออ มือนี่เป็นแมวล่าน้อยกันเองกันเองเด้อพี่น้องครับเพราะว่าเขาบ่มีสคริปต์บ่มีสคริปต์
แต่แมวล่าน้อย
เอาก็นี่ดิแมวล่าน้อยนี่เห็นไหม
ไม่ยังนึกโทษแต่ดิ
เดี๋ยวตอนมันไง
เป็นแมวล่าบ่
ฟังฟังฟังแล้วหนูจะร้องให้ฟัง
เอา
เอาไปแล้วครับกำลังใจคนละหนึ่งแช่หนึ่งเชียร์ครับคนใส่ซิปแม่บ้าน ไปยายแหลมเฮา
สวัสดีค่ะ เสียงดีว่าน้อยกินต้มไก่มากหันนี่ งอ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 งูรีบมาเงาฟันดูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมาเถอะเพียงไม่อยากมีคู่เคียงรีบมาเข้าฝัน โบราณท่านว่าเอาไว้งูเข้าฝันใครจะได้เจอเนื้อคู่ ไม่มีใครเลี้ยวมาดูถึงแอบชอบเขาอยู่ยังไม่กล้าบอกเขา ชาตินี้ดูเจ้าได้ก็ยังละลายไปฉันกับเจ้า
แม่ป่ะ
โปรดเถิดอย่าให้งูเขา